CI และ HCI มีความแตกต่างอย่างไร หากเราไปใช้ในองค์กรจะมีประโยชน์อย่างไรต่อองค์กรบ้าง Infrastructure ในองค์กรของคุณมี Single Portal Manage and Operate หรือไม่ หาก Infrastructure ของคุณเกิดปัญหา เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด และทันท่วงทีหรือเปล่า ในการขยายทรัพยากรในอนาคต เราจะสามารถขยายอย่างไรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบอื่น และเราจะสามารถคาดการณ์ทรัพยากรได้อย่างไร ให้ตรงตามความต้องการของ Business สวัสดีครับ ผมอดิศร กาญจนานันท์นะครับ เป็น Technical Architect จากบริษัท ยิบอินซอย นะครับ และในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทำเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบ dHCI ว่ามีความแตกต่างจาก CI และ HCI อย่างไรบ้าง และหากองค์กรของเรานะครับนำไปใช้จะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราไปฟังกันเลยครับ รู้หรือไม่เว็บไซต์ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวัน ต่างถูกรันอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่เป็นร้อยๆ เป็นพันๆเครื่องในแต่ละศูนย์ Data Center และในศูนย์ Data Center นะครับก็จะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แต่ละประเภทแตกต่างกันไป ซึ่งในองค์กรส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้ในรูปแบบที่เป็น Traditional CI หรือ Converged Infrastructure และ HCI ที่เป็น Hyper Converged Infrastructure นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ คนที่ทำงานสาย Data Center นี้ ก็จะคุ้นเคยกับการออกแบบในรูปแบบ Traditional หรือแบบ CI ซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ค่อนข้างเก่า ที่จะเป็นการนำเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นระบบประมวลผล Storage ที่เป็นระบบเก็บข้อมูล Networking และซอฟต์แวร์มาเชื่อมต่อกันจากหลายค่ายหลากหลายแบรนด์นะครับ และยังมีการออกแบบ CI ที่องค์กรนะครับจะได้รับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสมต่อความต้องการ และนำไปใช้ได้เฉพาะทางตัวอย่างเช่น Business Application แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการปรับแต่งหรือการเพิ่มขยายระบบ และยังมีค่าใช้จ่ายสูงอีกด้วย เพราะทุกอุปกรณ์นะครับถูกเซตไว้อย่างเป็นระบบ หากเรามีการเพิ่มอุปกรณ์นะครับผมก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเราได้ด้วยนะครับ เพราะปัญหาแบบนี้เองนะครับจึงทำให้เกิด HCI หรือ Hyper Converged Infrastructure ขึ้นมา ซึ่งเป็นการรวมเอาระหว่าง Server Storage Network รวมเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน และแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่ง HCI นะครับเป็นการออกแบบโดยอิงจากแนวคิด Data Center ขนาดใหญ่ โดยการนำ Software Defined Storage ฝังไว้อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ เพื่อให้การทำงานทั้งหมดของระบบนะครับเป็นผืนเดียวกัน ข้อดีของ HCI คือ หากเครื่องใดเครื่องหนึ่งเกิดเสีย ก็ยังสามารถทำงานทดแทนกันได้ ทำให้ในการทำงานของระบบเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง และการที่เรานำเซิร์ฟเวอร์ Storage Network รวมเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้ง่ายต่อการดูแลจัดการ และง่ายต่อการเพิ่มขยายระบบ ทำให้ในองค์กรในปัจจุบันกลายเป็นที่นิยมในการใช้ HCI หรือ Hyperconverged Infrastructure นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้งานแบบเฉพาะเจาะจง การใช้งานแบบ Traditional CI ก็อาจจะตอบโจทย์ต่อองค์กรมากกว่า และ HCI เองนะครับ ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการเพิ่มขยายระบบ เพราะว่าในการเพิ่มขยายระบบเนี่ยจำเป็นจะต้องเพิ่มระบบในรูปแบบที่เท่าๆกันอีกด้วยนะครับ แต่ในบางองค์กรนะครับอาจจะอยากเพิ่มแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นทำให้ใน สามถึงห้า ปีแรกอาจจะเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน หนึ่งถึงสอง ปีแรก บางองค์กรอยากจะเพิ่มแค่ในส่วนของ storage ในตรงนี้นะครับ HCI ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าในการเพิ่มอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของ Server บวก Storage พ่วงเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ จุดนี้เลยนะครับทำให้เกิดแนวคิดใหม่ที่ชื่อว่า dHCI หรือ Disaggregated Hyperconverged Infrastructure ซึ่งเป็นการรวมเอาจุดแข็งระหว่าง CI และ HCI เข้าด้วยกันนั่นเอง โดยแนวคิดแบบ dHCI นี้นั่นเองนะครับ จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นในเรื่องของ Server Storage Networking เข้าไปด้วยกัน ที่จะสามารถออกแบบและดีไซน์ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นส่วนๆนี้เองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ระบบก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้แบบอัตโนมัติ โดยจะมีการเซตแพลตฟอร์มและ Compatibility จากโรงงานทำให้ผู้ใช้งานนะครับ ลดความซ้ำซ้อนในการใช้งาน และมีการใช้งานง่ายขึ้นในการดูแลจัดการ และยังสามารถเพิ่มขยายระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากอีกด้วยนะครับทำให้ในระยะสั้นหรือระยะยาว องค์กรสามารถลงทุนที่จะขยายเพิ่มหรือเฉพาะส่วนได้อย่างอิสระ ตัวอย่างเช่น ใน สอง ปีแรกองค์กรอาจจะต้องการเพิ่มแค่ในส่วนของ storage ซึ่ง storage ตรงนี้อาจจะไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่มได้เฉพาะส่วน ในส่วนของ สามถึงสี่ ปีหลัง ระบบประมวลผลอาจจะไม่เพียงพอต่อระบบ System ต่างๆ ณ ตรงนี้องค์กรก็สามารถเลือกที่จะขยายเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลย และถ้าถามว่าเจ้า dHCI เนี่ยนะครับ มีเจ้าไหนที่น่าสนใจในตลาดบ้านเราบ้าง ผมบอกเลยว่า HPE เพราะว่านะครับล่าสุด HPE เพิ่งเปิดตัวเจ้า Alletra หกพัน ซึ่งเป็น dHCI ที่มีจุดเด่นด้านเรื่องความสามารถในการรองรับการขยายข้อมูล โดยสามารถเพิ่มเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง เครื่องเลยทีเดียว และยังสามารถเพิ่ม ไอ ออป หรือปริมาณการอ่านเขียนข้อมูลภายใน หนึ่ง วิได้ถึง สาม ล้าน ไอ ออป เลยทีเดียวเลยนะครับผม และยังสามารถเพิ่มพื้นที่ความจุได้สูงสุดถึง เก้า ล้านกิกะไบต์กันเลยทีเดียว โอ้โห ผมบอกเลยว่าพื้นที่ขนาดนี้ไม่มีเจ้าไหนให้มากขนาดนี้แน่นอนครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับ เจ้า HPE Alletra หกพัน ยังสามารถรองรับการทำงานได้ดีร่วมกับ Critical Workload ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Virtual Machine เองก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ พี HANA Oracle Windows Server เอส คิว แอล Server และยังทำงานได้ดีร่วมกับฝั่ง Container Persistent Storage Platform ที่ทำงานในลักษณะแบบ Microservice ไม่ว่าจะเป็น Spark GitHub MongoDB เรียกได้ว่านะครับสามารถทำงานในรูปแบบงานใหญ่ๆได้อย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ วี เอ็ม ก็ตาม หรืองานที่เป็นในลักษณะที่จำเป็นที่ต้องแบ่งประสิทธิภาพการทำงานให้กับแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันที่ทำงานในลักษณะแบบ Microservice เองก็ตาม เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นในการทำงานมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายจาก Virtualized Machine ไปเป็นแบบ Container เนี่ยค่อนข้างจะเริ่มเยอะขึ้นมากเลยนะครับ และจุดเด่นของคอนเทนเนอร์นี้เองนะครับ คือการใช้ทรัพยากรที่มีปริมาณที่ประหยัดพื้นที่ทำให้สามารถรันงานที่เป็นแบบคอนเทนเนอร์ได้มากกว่า Virtualization แบบ สองถึงสาม เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผม บอกเลยว่าประหยัดพื้นที่แถมสามารถรันงานได้มากขึ้น โอ้โห บอกเลยว่าเจ๋งไปเลย และด้วยประสิทธิภาพขนาดนี้นะครับ ผมมองว่าเหมาะกับองค์กรทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ และสำหรับองค์กรที่ใช้ Virtualization อยู่แล้ว ก็สามารถต่อยอดไปใช้ Container Platform ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เจ้า Alletra หกพัน ตัวนี้เราก็คงไม่ได้ใช้งานมันแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยเราก็คงต้องซื้อ สองถึงสาม ตัวขึ้นไป ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมีซอฟต์แวร์ที่จะมาครอบคลุมอีกทีหนึ่งที่ชื่อว่า Data Service Cloud Console หรือ ดี เอส ซี ซี นั่นเอง และจุดเด่นของเจ้า ดี เอส ซี ซี ตัวนี้เองเลยนะครับผมคือการใช้บริการและการจัดการ dHCI Alletra หกพัน กล่าวคือเราจะสามารถเข้าถึงจัดการป้องกัน ดูแล โดยผ่านระบบคลาวด์ภายในที่ที่เดียวได้เลยนะครับผม โดยซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมันก็จะง่ายต่อการใช้งานไม่ต้องไปนั่งไล่แก้โค้ดในการเพิ่มหรือขยาย Storage เพราะว่ามันมีหน้าคอนโซลและ จี ยู ไอ ในการใช้งานทำให้ง่ายเพียงแค่คลิกไม่กี่คลิก ก็สามารถใช้งานได้อย่างอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับ และหากเราต้องการสร้าง Workload ใหม่ๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างหรือเซตคอนโซลอะไรใหม่ๆเลย แค่เพียงเข้าหน้าคอนโซลหรือ จี ยู ไอ ระบบนะครับก็จะสามารถเลือก Storage ที่เหมาะสมกับความต้องการของงานของเราได้แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันดีมากๆ และมันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับผม และปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องคอยมอนิเตอร์หรือคอยดูแลระบบนะครับ เพื่อที่คอยดูว่าระบบเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า ซึ่งสำหรับเจ้า dHCI Alletra หกพัน ตัวนี้นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า HPE InfoSight ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ เอ ไอ นะครับ ที่จะคอยตรวจสอบและให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหา รวมถึงการวิเคราะห์และคาดการณ์ปัญหาในอนาคตขององค์กรได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้า HPE InfoSight ตัวนี้ ก็คือยังสามารถดีไซน์และออกแบบให้พัฒนาและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลของบริษัทหรือองค์กรนั้นๆได้อีกด้วย ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของแพลตฟอร์มที่ใช้ Machine Learning ในการ Learning ข้อมูลเพื่อเก็บข้อมูลของ เอ ไอ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เจ้า dHCI Aleta หกพัน นี้เอง ก็จะมี Data Protection ที่มาพร้อมกับ Application Aware ที่แถมมาให้ใช้งานแบบฟรี ๆ ไปเลย โอ้โห ทั้งนี้นะครับการ backup ข้อมูลไว้ก็เพื่อป้องกันข้อมูลจาก Ransomware และป้องกันข้อมูลจากการสูญเสียข้อมูลจาก Human Error เช่น การเผลอกดลบไปจากระบบนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้เองนะครับ หากใครสนใจเจ้า dHCI Aleta หกพัน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทยิบอินซอยตรงนี้เลย บริษัทของเรานะครับพร้อมที่จะให้บริการใส่ใจดูแล ให้คำแนะนำปรึกษาให้เหมาะกับการใช้งานในองค์กรมากที่สุดด้วยนะครับผม และหากใครนะครับที่ชอบข้อมูลที่ทั้งดีมีสาระแบบนี้ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube Channel ของเรา และแฟนเพจของเราบริษัทยิบอินซอยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม
บริษัทยิปอินซอยจำกัด The Total ไอ ที Solution Provider บริษัทผู้เชี่ยวชาญบริการทางด้าน ไอ ที Solution มากกว่า เก้าสิบ ปี ให้คำปรึกษา ดูแลจัดหา ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึง Cloud Solution และ InnoTech พร้อมกับดำเนินการติดตั้งระบบ และบำรุงรักษา ด้วยทีมงานที่มากประสบการณ์ เพื่อให้ระบบ ไอ ที ขององค์กรท่าน สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ยิปอินซอยยังเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ กับผู้ให้บริการเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกมากมาย